จบลงไปแล้วนะครับกับการแข่งขันระดับโลกอย่าง ALGS Championship 2023 หรือการแข่งขันชิงแชมป์โลกของ Apex Legends ผลก็ออกมาเรียบร้อยว่าทีม Solomid สามารถคว้าแชมป์ไปพร้อมกับเงินรางวัล 600,000 US ดอลลาร์หรือ 21 ล้านบาทไทย แต่สิ่งที่ผมจะเล่าในคลิปนี้ไม่ใช่ว่าใครได้แชมป์นะครับ แต่เป็นเรื่องราวของพวกเขาที่ไต่เต้าจากท้ายตาราง สู่การเป็นแชมเปี้ยนได้สำเร็จ ในคลิปนี้ผม PzFx จะมาสรุปเรื่องราวการแข่งขัน ALGS Champion 2023 และหนทางสู่แชมเปี้ยนของ TSM กันครับ และเช่นเคย หากชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์วิดีโอ และคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ผมตอบเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะ มีข้อสงสัยหรืออยากแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไร พิมพ์มาได้เลยครับ มาเกริ่นกันเล็กน้อยว่า ALGS Championship 2023 เนี่ย มันมีที่มาอย่างไรกันก่อนนะครับ ALGS Championship 2023 มันก็คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกของเกม Apex Legends โดยคัดเลือกจากการแข่งขันลีกภูมิภาคทั่วทั้งโลก เข้ามาแข่งขันกันเป็นจำนวน 40 ทีม ซึ่ง 2 ทีมจาก 40 ทีมก็เป็นทีมสัญชาติไทยอยู่ด้วยนะ นั่นก็คือต้มยำกุ้ง ที่แม้ว่าธงจะเป็นธงออสเตรเลีย แต่หัวหน้าทีมและถิ่นดั้งเดิมของทีมนี้คือทีมไทยนะครับ ที่นำโดยคิโลโพสและไอรอนบัตเกมมิ่งที่นำโดย ACS XD ครับ และก่อนอื่นเลย นี่ไม่ใช่เรื่องราวแบบ Cinderella Story แต่อย่างไรนะ TSM เนี่ย คือทีมตัวเต็งของรายการนี้มาตั้งแต่แรกๆเลยแหละครับ เพราะผลงานของพวกเขาเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ใน split ที่ 1 และคว้าอันดับ 2 ใน split ที่ 2 ที่พวกเราเคยทำวิดีโอสรุปกันไว้เบื้องต้นล่ะ ลองย้อนกลับไปดูกันได้ครับ TSM จึงเป็น fan favorite ที่หลายๆคนตีให้มีโอกาสได้แชมเปี้ยนรายการนี้มากที่สุด การแข่งขัน ALGS เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 stage ด้วยกัน นั่นคือรอบแบ่งกลุ่ม รอบแบ่งสาย และสุดท้ายรอบ final โดยกติการอบแบ่งกลุ่มและรอบแบ่งสายนั้นก็เป็นกติกาที่ใครดูการแข่งขัน Battle Royale เกมอื่นๆก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับ นั่นคือวัดกันที่คะแนนอันดับนั่นเอง ใครมีคะแนนอันดับ top 10 top 15 top อะไรก็ได้เข้ารอบกันไป ซึ่ง TSM ก็ผ่านรอบเหล่านี้มาได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าเป็นรอบที่ไม่ได้มีเดิมพันสูงอะไรมากมาย รอบที่เป็นประเด็นหลักของวิดีโอนี้เลยคือ รอบ final นั่นเองครับ รอบตัดสินว่าใครจะได้เป็นแชมเปี้ยนของรายการนี้ ซึ่งรอบนี้ก็จะมีกติกาที่แตกต่างจากรอบอื่นๆ นั่นคือกติกา eligible point นั่นเองครับ การแข่งขันรอบ final จะไม่มีกำหนดว่าแข่งกันกี่รอบ มันจะแข่งไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เห็นแชมเปี้ยนครับ พูดง่ายๆคือ ไม่ว่าทีมอยู่ท้ายตาราง ก็มีโอกาสได้แชมป์ หรือทีมหัวตารางคะแนนล้านแต้ม ก็มีสิทธิ์แห้วแชมป์ได้เช่นเดียวกัน คุณอาจจะสงสัยว่ากติกานี้มันทำงานอย่างไร ก็อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ นั่นคือทีมที่จะได้แชมเปี้ยนนั้น จะต้องผ่านเงื่อนไขแรกก่อน นั่นคือคุณจะต้องมีแต้มในมือ 50 แต้มก่อน และเมื่อได้แต้มเกิน 50 แล้ว ก็ต้องไปผ่านเงื่อนไขที่ 2 ที่เป็นเงื่อนไขสุดท้าย นั่นคือการคว้าอันดับหนึ่งอีกครั้ง เป็นแชมป์ในรอบถัดไป หลังจากที่ได้คะแนนเกินแล้วนั่นเอง ถึงจะกลายเป็นแชมเปี้ยนตัวจริง ด้วยกติกานี้เองครับที่ทำให้แม้ว่าทีมที่จะทำผลงานดีมาโดยตลอด แต่หากไม่สามารถปิดอันดับหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากคะแนนเกินมาแล้วก็ช่วยถ้วยรางวัลได้นั่นเอง และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีม Optic Gaming ครับ ทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในรอบ final คือ Optic Gaming ที่สามารถแตะถึง 50 แต้มก่อนทีมอื่นๆในการแข่งขันรอบที่ 3 และกำแพงด่านสุดท้ายที่ขัดขวางพวกเขากับถ้วยแชมป์นั่นคือการคว้าที่หนึ่งอีกรอบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในขณะที่ TSM นั้นแห้วมา 5 รอบติดครับ คะแนนอยู่ในหลัก 10 ต้นๆอยู่เลยล่ะ จนใครๆต่างก็ไม่คาดคิดว่า TSM จะกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้ แต่กู้สถานการณ์พวกเขาทำมันจนได้ครับ ในรอบที่ 6 7 และ 8
TSM the energy they need from the chat as well, the supporters, to give TSM the dub as FaZe find themselves in another top five.
TSM, though, they're all by themselves at the moment. There's a fracas behind the wall, but they will strike at the last moment.
FaZe against TSM, and it's only one alive.
Oh my God!
The nade from Burrows. FaZe get eliminated, and TSM! The fight go down. Optic Gaming, Black Hat still in this fight. Black Hand though, strafing Flame, easy flash as well. This may be it for Black Hand, and it is! Optic Gaming are still alive for how long? It's dropped, it's TSM from the high ground. Three teams left, and the circle's looking like a Skittle.
No one knows who anyone is in Optic. Once again, they can't manage it. It's going to be Dojo versus TSM as the circle closes and TSM!
TSM สามารถคว้าแชมเปี้ยน 2 ครั้งติดในรอบที่ 6 และ 7 ส่งผลให้คะแนนของพวกเขาทะยานขึ้นมาเหนือ 50 แต้มได้ และก็ทำให้พวกเขาผ่านเงื่อนไขแรกโดยการใช้การแข่งขันเพียงแค่ 2 รอบเท่านั้น และการแข่งขันรอบที่ 8 TSM ก็ปิดเกมการแข่งขันไปได้อย่างสวยงาม โดยการคว้าแชมป์ไปอีกครั้ง รวมเป็น 3 รอบติดครับ 6 7 8 จากอันดับท้ายๆตาราง พุ่งทะยานสู่การเป็นแชมป์แบบงงๆ Optic Gaming ทีมที่ควรจะได้เป็นแชมป์กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถปิดเกมได้ แม้ตัวเองจะผ่านเงื่อนไขก่อนทีมอื่นๆมาหลายรอบ ผลงานครั้งนี้ของ TSM จึงกลายเป็นหนึ่งในโมเมนต์ประวัติศาสตร์ของเกม Apex Legends ที่พลิกสถานการณ์จากหลังตีนเป็นหน้ามืออย่างแท้จริง เป็นเรื่องราวที่นอกจากเป็นการแข่งขันที่เดือดที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของ TSM แล้ว นี่ยังเป็นการได้แชมป์โลกครั้งแรกของพวกเขาจากปีที่แล้วที่จบเพียงอันดับ 7 เท่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวการแข่งขันของ TSM ใน ALGS Champion ครั้งนี้ ถือว่ายังคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะครับ เกมหมาแต่แข่งกันสนุกมาก เพราะความเดือดของการแข่งขันเกมนี้มันหาจากที่อื่นไม่ได้จริงๆสำหรับคลิปนี้ผม PzFx ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Fight could play Pie Poopers here.
And TSM are going to have to wait. These Watson fences could be massive. Apex Folklore once again repeating itself as Hal, once again from the heavens, gets the opening knock. The CEO with a hostile takeover. TSM are your champions!
Please welcome to the stage your Apex Legends Global Series Year 3 Champions, TSM!